People in New York City and real rhinos everywhere. I ask you to put your mechanized paws in the air.
Never! I crush you, I kill you, I destroy you.
You want me to come down there so you can kill me?
Yes!
I'll be right there.
Ah, there's no place like home.
เอาล่ะ ช่วยเล่ามาอีกทีสิ เรื่องเพื่อนเอเลี่ยนตัวสีม่วงของแกที่ฮันฟรีนฟรี
เราจะบอกอะไรนายให้นะ เพื่อนเอเลี่ยนนั้นน่ะ มันไม่ได้ชอบกินก้อนหินเว้ย รู้ไหมว่ามันชอบอะไร
มันชอบกินมันสมองโอ้ย
แล้วสิ่งอะไรที่มันชอบนายคิดดูให้ดี
พี่ครับ เขาทำครอบครัวผมหายไปตั้งหกปีแล้วนะ
ก็ตั้งห้าปีได้ ก็นานนะ
ใช่ แต่มันต้องใช้เวลา
มันก็นานไป ฉันว่านะ บางที บางทีฉันอาจจะอยู่ที่นิวยอร์กแล้วคุยกับสไปเดอร์แมนอยู่ก็ได้
เฮ้ย เอาอะ เออเออฉันมาถึงนิวยอร์กอยู่เลยเนี่ย
ต้องเชื่อความจริงน่าตกใจ ผมจะเบิกเนตรให้ทุกคนรู้ทั่ว อีกชื่อคือสไปเดอร์แมนหรืออีกชื่อ สไปเดอร์แมน แต่รับรองเลยคุณผู้ชมที่รักผู้ชมที่รักเราที่เดลี่บูเกิล
หมอนี่ ปีเตอร์ ฉันฆ่านาย